ท่านแบกภาระที่หนักหน่วงในเวลานี้ มีบางคนที่แบกภาระที่หนักหน่วงในเวลานี้ พระเจ้าตรัสว่า แอกที่เจ้าแบกนั้น หนักเกินไปสำหรับเจ้า จงวางแอกของเจ้าลง จงวางแอกของเจ้าลง เรารอรับแอกของเจ้า จงวางใจของเจ้าลงในเวลานี้ จงวางสิ่งที่หนักหน่วงในชีวิตของเจ้าลงในเวลานี้ เราช่วยเจ้าได้ เราช่วยเจ้าได้ เราอยากจะช่วยเหลือเจ้า จงวางเถิด จงวางเถิด สิ่งที่หนักหน่วงเวลานี้ เรารู้จักเจ้า เรารักเจ้า และเราห่วงใยเจ้า ลูกของเราเอ๋ย จงมาอยู่ต่อพระพักตร์ของเรา จงนำใจของเจ้าเข้ามา เพื่อใจของเจ้าจะได้หยุดพัก เพื่อใจของเจ้าจะได้หยุดพัก เราจะอวยพรชีวิตของเจ้า เราอยู่กับเจ้า เราอยู่กับเจ้า
มีสองเรื่องที่พระเจ้าอยากจะพูดกับลูกของพระองค์ เนื้อหาแรกเป็นเรื่องเจาะจงกับคนหนึ่งในที่ประชุม แล้วก็เนื้อหาที่สองเป็นเรื่องกับกลุ่มคนหนึ่งที่กำลังพระเจ้ากำลังจะพูดกับคุณพิเศษ ขณะที่นมัสการเพลงเร็วอยู่นั้นพระเจ้าต้องการให้ถ้อยคำของพระเจ้าสำหรับคุณมีชัย ขณะร้องเพลงบอกว่าเพราะข้ามีความหวัง และประโยคสุดท้ายของเพลงนี้ว่าข้าจึงมีชัย และพระวิญญาณของพระเจ้าบอกว่า คนหนึ่งที่พระเจ้าอยากจะให้พูด หัวใจของเขาพูดในพระเจ้าคือคุณมีชัย ชื่อนี้เป็นชื่อที่เกี่ยวข้องกับความจริงที่พระเจ้าอยากจะทำในชีวิตของคุณ คุณมีชัยชนะโดยพระเจ้าที่คุณเชื่อ และคุณมีความหวังใจไม่ใช่สิ่งที่คุณเป็น คุณเคยมีหรือความจำกัดของคุณ แต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าอยากจะกระทำในความจำกัดของคุณ พระเจ้าเฉลยบอกว่าสิ่งที่พระเจ้าสามารถกระทำได้ในชีวิตของคุณ จงอย่า สงสัยเลย อย่ามองแต่ ความ จำกัด แต่จงรู้ว่าในความจำกัดพระเจ้ามีแผนการพิเศษที่จะกระทำความหวังของมีชัยก็คือ มีความหวังใจในสิ่งที่บุคคลหนึ่งจะสามารถทำสิ่งดี และสามารถทำได้นั่นคือพระเจ้าของคุณมีชัย
Amen.
มีความเป็นไปได้ในทุกอย่างโดยพระเจ้าผู้ไม่จำกัด ในหัวใจของคุณมีชัย เดี๋ยวเราจะอธิษฐานเผื่อคุณมีชัยนะครับ อีกประโยคหนึ่ง ข้าพเจ้าเห็น ในความเชื่อของคริสเตียน และหลายคนเคยสงสัยว่าทำไมยังล้มเหลวยังมีปัญหาอยู่บนเส้นทางที่มีพระเจ้ามีความเชื่อและมีใจมุ่งมั่น พระเจ้าเห็นภาพบอกว่า40 ปี ของผู้เชื่อ ที่รู้จักพระสัญญาพระเจ้า ที่พระเจ้านำลูกหลานของพระองค์ออกมาจากอียิปต์ ประสบการณ์แห่งความผิดพลาดที่คุณตั้งใจทำ หรือไม่ได้ตั้งใจ แต่ ไม่มีอะไรมีคุณค่าเท่ากับ เวลาคุณถูกเปิดเผยว่า ความผิดที่แท้จริง คือความผิดในการตระหนักรู้ ที่ สัมผัสไม่เพียงแต่ความรู้แต่คุณ สัมผัสความผิด โดยความรู้สึกเจ็บปวดทั้งความคิดร่างกายทั้งสิ้น และพระเจ้าบอกว่า ความผิดจะกลายเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ เพราะคุณรู้ว่าผิดจริงๆโดยการเปิดเผยของพระวิญญาณทำให้คุณเรียนรู้ ที่จะไม่ผิดพลาดอีก โดยพระปัญญาของพระเจ้าที่อยู่กับคุณ พระเจ้าตรัสถ้อยคำแห่งสติปัญญาบอกว่า ถ้าเพียงแต่คุณ ตระหนักรู้ว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นข่าวประเสริฐเท่านั้น เส้นทางชีวิตของคุณไม่มีอะไรผิดพลาด พระเจ้าใช้แม้กระทั่งความผิดพลาดใหญ่จะกลายเป็นพระพรใหญ่
Amen.
ผมอยากจะให้สิ่งที่พระเจ้าให้ปัญญากับคุณถ้าพระเจ้าพูดกับคุณคุณอธิษฐานกับพระวิญญาณบริสุทธิ์